จะดีแค่ไหนหากการเดินทางบนลำน้ำเจ้าพระยาของคุณมีความสะดวกปลอดภัย ทันสมัยรวดเร็ว และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น กระทรวงคมนาคมโดยกรมเจ้าท่า เดินหน้าปรับปรุงท่าเรือให้เป็นสถานีเรือโดยสาร เชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางทางน้ำกับระบบราง และรถโดยสารสาธารณะ รวมทั้งปรับปรุงพื้นที่พักคอยผู้โดยสาร สิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย รองรับการให้บริการแก่ผู้สูงอายุและคนพิการ ได้แก่ ท่าเรือพระนั่งเกล้า ฝั่งพระนคร เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง ท่าเรือพระรามเจ็ด ฝั่งตะวันตก เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ท่าเรือบางโพ ท่าเรือราชินี และท่าเรือกรมเจ้าท่า เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน และท่าเรือสาทร เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว พร้อมผนึกกำลังเร่งก่อสร้างท่าเรือท่าช้าง ท่าเรือท่าเตียน และท่าเรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อขนส่งผู้โดยสารเชื่อมโยงจากสถานีเรือหลัก สู่สถานีท่องเที่ยวห้ามพลาดในกรุงเทพมหานคร ได้แก่ ท่ายอดพิมาน ท่าหลง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ท่าเรือไอคอนสยาม และท่าเรือเอเชียทีค กระทรวงคมนาคม มุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาโครงข่ายการเดินทางให้ครอบคลุมทั้งระบบ พร้อมยกระดับบริการให้ทันสมัยสะดวกและปลอดภัย เพื่อส่งมอบความสุขทุกการเดินทางให้กับทุกคน